ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาบอกว่าเหงาเวลาที่ไกลกันนะคะ เธอรู้ไหม ว่าช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยได้เจอกันอะ ไม่ค่อยได้คุยกันอะ มันทำให้ตัวเราอะ ต้องพยายามนะ หางานอย่างอื่นทำ หาอะไรทำเพื่อไม่ให้นึกถึงเธอ เพราะเวลานึกถึงแล้วมันทรมานมันเหงามาก ในความที่เรา ไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้พูดให้เธอได้เข้าใจอะ เธออาจจะคิดว่าเรา ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเธอเลยอะจะบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่ มันเหงานะ ความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกันน่ะ จะหาโอกาสไปเจอกันก็ยาก แล้วก็ยัง เป็นคนที่ไม่แสดงออกอีกต่างหาก เราก็ไม่รู้นะว่าทำไมตัวเราอ่ะมันถึงได้เป็นคนที่มีความดื้อได้ขนาดนั้นน่ะ อะไรก็ทำได้ยกเว้นแต่ความรู้สึกของหัวใจตัวเอง เรา ไม่กล้าที่จะทำ ซึ่ง มันอาจจะทำให้ตัวเธอคิดว่า เราเป็นคน ที่ไม่เคยให้ความสนใจเธอ จะมองแต่ในเรื่องเกี่ยวกับงานของตัวเอง เรื่อง passion ของตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้เธอ นึกไปเองว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นอะไร เราคิดถึงเธอบ้างไหม จริงๆเราคิดว่าเธอก็คงอยากจะรู้นะว่าเราคิดถึงเธอหรือเปล่า แต่ จริงๆสิ่งที่อยู่ในใจมันก็ตีกันนะว่า บางครั้งก็คิดว่าทำไมต้องไปคิดถึงเธอด้วยเธอก็อยู่ในที่ของเธอเราก็อยู่ในที่ของเรา แต่ก่อน ไม่มีเธอเราก็อยู่ได้ แต่ก่อนไม่ได้คุยกับเธอเราก็อยู่ได้เราก็มีความสุขดี เธอนั่นแหละ เธอเข้ามาปั่นเรา ให้เราเกิดความรู้สึก นอยที่เวลาไม่ได้เจอเธอ ไม่ได้เห็นเธอ ปกติ เราใช้ชีวิตได้ดีมากเลยนะ พอเธอเข้ามาในชีวิตเราทำให้เรา ต้องกลายเป็นคนที่ สับสนกับความรู้สึกของตัวเอง ทำให้เราต้องนึกเสมอว่าตอนนี้เนี่ย เรายังต้องการอะไรอีกนอกจาก ความสำเร็จ แล้วสิ่งที่เราได้นั่นก็คืออยากได้เธอ มาเป็นแม่ของลูกเรา อยากให้เธอได้มาอยู่ใกล้ๆเรา มันเหงานะรู้ไหม